สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
แม่ท่องค่ะ
น้องเพชรครับ
มื้อนี้มาพ้อเฮาสองคนแม่ลูกในช่องแม่ท่องน้องเพชร Channel ค่ะ เพื่อกดไลค์กดแชร์ให้เฮาสองคนในเด้อค่ะ
เย้ เย้โอเคนะครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่ได้
โอเค มาเลยครับ
เป็นน้องใหม่ค่ะ น้องใหม่แม่ทองน้องเพชร Channel ค่ะ อำไก่ค่ะ
โอ้โห
อำไก่สมุนไพรช่วงนี้ต้องกินสมุนไพรค่ะ
สุด
ช่วงนี้ร้อนค่ะ ร้อนโควิด
เอาเอาไม่ไปเอาไม่ไป นี่นะครับ
ขออนุญาตติดไมค์ก่อนเด้อค่ะ ขออนุญาตติดไมค์ค่ะ ขออนุญาตติดไมค์ค่ะ
อ่าติดไม้ โอ้ยไก่ตอนแบบไงเลยวะ
ช่วงนี้ต้องเน้นสมุนไพรค่ะ เพราะว่าสิเป็น ข่าขิงตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ เน้นค่ะ เน้นเน้นค่ะ เบิ้งได้เลยค่ะ
อืม
ว่าเน้นซ้ำไหนค่ะ เน้นมาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเน้นค่ะ ช่วงนี้เน้นค่ะ ร้อนค่ะ ร้อน
อืม
แซ่บค่ะ
น้ำยังไงครับ
อืม อืม เอาเข่าลูก เอาเข่าอ่ะ
ข้าวร้อนๆ
ข้าวร้อนๆ อำไก่แบบบานๆ แบบสมุนไพรค่ะ
อืม
แซ่บค่ะ
ไก่ตอนเหมือนไงเลย
เอาเลยลูก
โอ้ไก่ตอนแบบไงเลย อืม อืม
ช่วงนี้ต้องเน้นนี่ยังที่เป็นสมุนไพรค่ะ
ต่อไปเราจะมาเฮ็ดหยังกะ กินหยังกะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเรานะครับ
อยากให้เรากินหยังเฮ็ดหยังคอมเมนต์มาเลยค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ
อืม
แซ่บดีค่ะ
นี่นะครับโอ้ยตอนเหมือนไง
เอ้ยพี่น้องยังกินแรงค่ะ
โอ้ตอนนี้เอาหยาครับ โอ้โหตอนเหมือนไงเลยพี่น้อง โอเค อืม
นำกันค่ะ อืม
อืม อืมในไหม้เลยครับ
แต่พี่ดีพี่น้อง เขาหอม
อ่า
ช่วงนี้เฮ็ดอีหยังก็ <laughs> เน้นสมุนไพรค่ะ
ครับ เน้นสมุนไพรมากๆเลยตอนนี้ โอ้ ตอนบักไงปานนี้
เขาครับ
แม่กินเลย
แซ่บค่ะ รสจัด ต้องเน้นรสจัดค่ะ ไม่ว่าสิเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวขิงไข่ขิง ใส่ร่วมหมดเลยค่ะช่วงร้อนค่ะร้อนโควิด
ขออภัยเลยเด้อครับ ขออยากใส่มือเพราะมันเหนียวอีหลีครับ อืม มันบานเท่ากับต้องใส่มืออย่างที่ละครับ
กินแบบบ้านๆสไตล์แม่ทองน้องเพชร
ปรุงนะครับ
Channel ค่ะ
มันนะครับ มันบานครับ ใส่มือเลยครับ
ผิดพลาดประการใด ติชมหน่อยค่ะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำด้วยค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
ข้าว เหนียวค่ะข้าวเหนียว
อืม
อืมค่ะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่พี่น้อง
คำเดียวเลยเด้อครับบัดนี้นี่แม่ท้องใหญ่ๆเลยแม่ท้อง
คำสุดท้ายพี่น้อง ตักกับบ่ท่านเห็นค่ะ คำสุดท้ายค่ะ
หนึ่งสองสาม
อืม
ออกมาเนี่ยออกมาเนี่ย
อืมอืม ซ้ำ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เฮาแม่กับลูกแหน่เด้อค่ะ แม่ทองน้องเพชร Channel ค่ะ เฮาอาจสิ
แล้วก็อย่าลืมกดตามนะครับ
ครับครับเฮาอาจจะเป็นน้องใหม่ค่ะอย่าลืมกดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ทองน้องเพชรนำแหน่เด้อค่ะชะแม่ทองน้องเพชร Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเข้ามากล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย